เอาน้ำถวายแล้วเนี่ย เจ้าไปขอนแก่นแม่นบ่
สองคันเลย
โอ้สองคันเลยโชคดีเราสิไปบขสขอนแก่น
โชคดีแท้ แต่ว่าไม่ได้เข้าในเมืองขอนแก่นเนี่ยออกเรื่องเมือง
บ บขสสามได้บ่
ออกเล่นเรื่องเมืองอย่างเดียว
เลี่ยงเมืองตัวบขสสามมันอยู่เลี่ยงเมืองแหม
นู่น
เลี่ยงเมืองทางไปไอ้บ้านไผ่พี่แหม
โอเคเจ๊
เลี่ยงเมืองทางไปประตูน้ำ โอ้เจ้าสิไปอุดรนั่นบ่ ส่งพระอาจารย์อยู่หม่องไอ้บ้านนาเล้านั่นก็ได้
วันไหนก็ได้ว่าแต่
เพราะว่าเราสิไปอั่นบขส
ว่าแต่หลวงพ่อจะลง
ผมรับเรามาแต่ทางภูเขียว
โอ้ยเราลูกพี่บ่ได้บ่ได้ไปมันบอก
ผมรับเรามาแต่ภูเขียวแล้วผมกลับแก้งคร้อผมมีธุระต้องรับลูกแม่นครับ
โอ้ไปคนละทางกัน ไปนั่งรถใหญ่ไปก็ได้ นั้นเอาเอานั่งถวายไปทั้งรถว่าเอาถวาย
เออเอาน้ำถวายเรารถ
นั่งรถมึงก็ได้เพราะว่าแอร์มันเย็นเย็นเนี่ยอ่ะเต็มมารถเต็มพ่อ
นั่งรถเจ้าก็ได้
ว่าแอร์บ่ค่อยเย็น ที่ไหน
เอานั่งรถไอ้ก็ได้เนี่ยให้เราไปลง
ได้แต่มันมีคันคันนี้
เจ้าลงเจ้าฮอดขอนแก่นกะส่งเราลงกะ
ตรงถนนใบพัดให้เพิ่นหารถเข้าไปบขสก็ได้
ครับ ผมก็ผมบ่ได้กดเงินมาผมอั่นยังเงินอยู่
มันก็บ่ไกลไปไหนหรอกเอาไปพูดเราไปถวายเราอยู่กันลงมา
หกสิบบาทให้เราขึ้นรถสองแถวได้อยู่
ไป
ส่งนี่แม่น่ะ
ไอ้นี่มัน
อันเรานะดีนี่แม่เพราะว่ามันจังสิใกล้บขสสาม
เอาให้ให้ถ้าเราบอกว่าลงไหนตรงไหน
เราบ่รู้ดอกเพราะว่าเราสิไปบขส
ถนนเส้นใบพัดอยู่ คือรถหรือว่า
ขึ้นรถแล้วครับ ดันเราเนี่ย สาธุโอ
เราเราย่าง้มาแล้วทางไหน
อันเรากะมาแต่ทางภูเขียวพุ่นล่ะเราสิกลับอุบล
โอ้
แม่เราเสีย
โอ้เราอยู่ทางอุบล
ครับแม่เราเสีย
ไปไปนั่งรถไอ้ต้อยอยู่ไอ้อันนั้นอยู่ไอ้ขอนแก่น
ครับอุบลขอนแก่นมี
โอ้น่ะเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อมันไปเมียนให้เราเนี่ย
เออ
นี่เรารถกูเสื้อผ้าหลายเลย
สาธุครับพระอาจารย์ ไปผมไปก่อนเด้อ